สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมพูดถึงเรื่องไมคอนกาโดโซนะครับ เจ้าหนูเหนือราชบุรีของเราที่ไปเล่นอยู่กับทีมเยาวชนของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งตอนนี้ ได้ขึ้นมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกแล้วนะครับ แล้วก็ข่าวล่าสุดนะทาง น้องไมคอนกาโดโซเนี่ยนะครับได้กลับมาเมืองไทยแล้วก็บอกว่าอยากจะเล่นในทีมชาติไทย แต่ตัวเองอ่ะไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะเล่นได้ เพราะว่าไม่มีสัญชาติไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เขาสามารถเล่นได้ให้กับโปรตุเกสนะครับ เล่นได้ให้กับบราซิลบ้านคุณพ่อ แล้วล่าสุดนะครับล่าสุด ทางด้านทีมชาติโปรตุเกสนะครับ ได้ นะครับ ชิงนะครับมาเรียกตัวเลยนะครับ ไมคอนกาโดโซเข้าติดทีมชาติโปรตุเกสชุดU19 ปีนะครับ ถือว่า เป็นการเปิดเร็วนะ <laughs> ใครจองก่อนได้ก่อน นะครับโปรตุเกสเปิดแล้วนะครับ ไมคอนเข้าตาเหลือเกินนะครับ หลังจากที่ได้มีโอกาส อายุเพียง 16 ปี 15 ปี 16 ปีเนี่ยขึ้นมาเล่น มาซ้อมนะครับกับชุดใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกแล้ว ทำให้โปรตุเกสจองตัว U19 นะ แต่มันก็ยังไม่ถึงที่สุดนะครับคำว่า U19 เนี่ย คือถ้าจะให้เป็นนักเตะทีมชาติโปรตุเกสจริงจะต้องติดทีมชาติชุดใหญ่โปรตุเกสครับ ติดทีมชาติชุดใหญ่โปรตุเกสยังไม่พอนะ ไมคอนกาโดโซจะต้องลงแข่งขัน นะครับ ในนามทีมชาติโปรตุเกส ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ อีก 3 แมตช์นะถึงจะสามารถเป็นทีมชาติโปรตุเกสโดยสมบูรณ์โดยไม่สามารถจะไปเล่นให้กับ ทีมชาติบราซิลได้ ก็ต้องดูเลยครับว่าโปรตุเกสกับบราซิลจะเป็นอย่างไรบ้างนะบราซิลจริงๆแล้วเขามีนักเตะมากมายที่มีฝีเท้าดี แต่ผมก็เชื่อลึกๆนะว่าน้องไมคอนคาโดโซเนี่ย ไม่ใช่นักเตะที่จะหาได้ง่ายๆนะครับ ถ้าไม่ดีจริงคงไม่มีโอกาสได้ขึ้นชุดใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกหรอกครับ ครั้งนี้เดี๋ยวเราติดตามรอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะสำหรับน้องไมคอนนะว่าจะตอบตกลงหรือไม่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ มี ข่าวมาจากทางทีมชาติโปรตุเกสเฉยๆแต่เรื่องหนังสือเรื่องการ เจรจานะครับเป็นทางการเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่ ก็รอดูว่าคุณพ่อดักลาสคาโดโซจะตัดสินใจอย่างไร ซึ่งไมคอนคาโดโซนะครับเป็นลูกชายของดักลาส คาโดโซนักเตะ บราซิลนะครับที่มาเล่นในไทยลีกของเรานะครับแล้วมาเป็นเจ้าหน้าที่ด้วย เติบโตนะครับที่ราชบุรีประเทศไทยนะครับ เล่นฟุตบอลกับ STB Academy ในไทยถึง 11 ปีนะครับ เรียนหนังสือและเล่นให้กับกรุงเทพคริสเตียนด้วยนะครับ มหาอำนาจขาสั้นนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็ได้เข้าตาบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ในโครงการคัดเลือกนักเตะเยาวชนทั่วโลกนะครับ สามารถผ่านเกณฑ์เข้าไปเล่นใน อะคาเดมี่ชุดเยาวชนของบาเยิร์นได้จนณวันนี้สามารถ ขยับขึ้นมาซ้อมกับชุดใหญ่ได้แล้วนะครับ และนะครับ เล่นอยู่ในทีมเยาวชนเสือใต้นะ U17 ได้เล่นนะครับในแมตช์พิเศษนะครับกับแฟนบอลที่มีเป็นการเล่นในแมตช์พิเศษในชุดใหญ่นะครับของบาเยิร์นมิวนิกมาแล้วนะครับ และล่าสุดนะครับไมคอน คาร์โดโซนักเตะ บราซิลนะครับที่พูดและเขียนภาษาไทยสำเนียงราชบุรีได้ ได้รับโอกาสจากโค้ชกอมปานี่นะครับให้ขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกแล้วนะครับ ทำให้ข่าวคราวนี้ทำให้ทางด้านโปรตุเกสขยับนะครับ ก็น่าติดตามนะให้กำลังใจน้องไมคอนนะครับ ขอให้ติดทีมชาติโปรตุเกสหรือบราซิลก็สุดยอดทั้งนั้นเลยครับนะครับ ถือว่าอยู่ในเกรดที่สูงของยุโรปนะ ครับ เราก็ติดตามมันต่อไปครับ ให้กำลังใจน้องไมคอนกันต่อไปสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ในฟุตบอล ACL Elite นะครับบุรีรัมย์เนี่ยจะลงสนามเจอกับยะโฮดารุตัสซิมนะครับก็คงเป็นคู่ที่มันอีกคู่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในการพบกันครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็น แมตช์ ที่ถือว่า ก็เป็นการชนกันระหว่าง ทีมที่ยิ่งใหญ่ของอาเซียนของเราทั้งสองทีมนะครับ ไม่รู้ว่าใครใหญ่กว่าใครนะ <laughs> ระหว่าง บุรีรัมย์แล้วก็ทาง สโมสรจากมาเลเซีย คือยะโฮดารุตัสซิมนะครับ ซึ่งถ้าระดับสโมสรจริงอ่ะเขาเหนือเรานะ ครับ แต่ ทางด้านการแข่งขันเนี่ยเราก็ไม่ได้แพ้นะ เราชนะเขานะในปีที่แล้วนะครับ ดังนั้นเกมในวันพรุ่งนี้จึงเป็นเกมที่ น่าสนใจมากนะครับ เดี๋ยวติดตามชมสำหรับทางด้านท่านประธานสโมสรท่านเนวินที่ชอบวันนี้ก็ไหว้หัวหมูไปเรียบร้อยแล้วครับ ขอความเป็นสิริมงคลขอกำลังใจนะขวัญกำลังใจสำหรับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยระดับสูงสุดของเอเชียก็คือ ACL Elite นี่แหละครับ มีข่าวคราวนะครับจากทีมชาติเพื่อนบ้านของเรานะครับ ก็คือทีมชาติเวียดนามนะครับ ซึ่งเป็นข่าวสำคัญของชาติเขาเลยนะ เพราะว่าตอนนี้นะครับ นักเตะชาวบราซิลโอนตัวก็คือเหงียนซวนเซินนะครับ ตอนนี้หลังจากที่มา ขาหักนะครับในการแข่งขันกับไทยนะครับในแมตช์ใน AFF ปีที่แล้วนะ หลังจากพักรักษาตัวมาระยะยาวเลย ตอนนี้ เซียนซวนเซินนะครับหัวหอกทีมชาติเวียดนามนะครับได้เตรียมกลับมาลงสนาม หลังจากที่บาดเจ็บขาหักเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ ถือว่าตอนนี้ซวนเซินกำลังจะหวนกลับคืนสู่สนามอีกครั้งหนึ่ง เรามารอดูนะครับว่าซวนเซินจะเล่นได้เหมือนเดิมไหม ก็น่าจะเป็นการรอรุ้นนะครับว่าช่วง การแข่งขันต่อไปเนี่ย ทีมชาติเวียดนามจะมีการโอนตัวนักเตะบราซิลเพิ่มเข้ามาหรือไม่ ซึ่งนะครับถ้าดูดีแล้วเนี่ยส่วนเซินก็มีผลนะต่อทีมชาติเวียดนามมากพอสมควร ซึ่งการทำสกอร์ของเขาเนี่ยทำให้ ทีมชาติเวียดนามเนี่ยได้แชมป์ AFF นะครับนี่บอกตรงเลย ก็มีผลจากส่วนเซินนี่แหละนะครับ แล้วก็ ในการแข่งขันในชาติไม่ชาติเอเชียรอบคัดเลือกเนี่ย ซอนเซนมีบทบาทนะครับถ้าเกิดกลับมาก็น่าจะช่วยเวียดนามได้เยอะ และยังมีโอกาสที่เวียดนามจะโอนตัวเพิ่ม เพราะว่าเขาได้โอนตัวแบบนี้แล้วต่อไปเขาต้องโอนตัวเพิ่มแน่นอนครับเพราะว่าเขาต้องการผลการแข่งขันขึ้นไปสู่ระดับเอเชีย หลังจากที่นะครับโค้ช ชาวเกาหลีใต้นะครับ ได้มาปลุกกระแสฟุตบอลเวียดนามได้ตื่นตัวมารอบหนึ่งแล้วหลังจากนะครับ โค้ชเกาหลีใต้จากไปเขาก็ drop ลงมาสักระยะหนึ่งวันนี้นะครับเขาพบทางใหม่แล้วนะครับในการที่จะใช้นักเตะต่างชาติ ซึ่งเขาจะสร้างทีมโปรนั่นแหละครับ แต่การสร้างทีมโปรลักษณะนี้ผมไม่ได้สนับสนุนนะ เพราะมันเป็นการโอนตัวมันดูไม่ค่อยดี แต่อย่างไรก็ตามครับเขามีสิทธิ์จะทำได้เพราะกฎหมายของเวียดนามก็ทำได้นี่ครับแต่บ้านเรามันทำไม่ได้ครับมันทำยาก แม้กระทั่งไมคอน กาโดโซก็มันยังไม่สามารถจะเล่นทีมชาติไทยเราได้เลย ทั้งๆที่เขาเติบโตในบ้านเรานะ อันนี้เขาใช้หลักว่าอยู่ในประเทศเวียดนาม5ปี ตามกฎฟีฟ่านะครับอยู่ในประเทศเวียดนามครบ5ปีเล่นฟุตบอลอาชีพหรือทำงานในเวียดนามครบ5ปีเนี่ย สามารถที่จะโอนตัวมาเป็นนักเตะทีมชาติเวียดนามได้ครับทำให้เวียดนามได้ใช้จุดนี้นะครับเพราะว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีของ เวียดนามเนี่ยเขาสนใจกีฬานะเป็นแฟนฟุตบอลตัวยงเลยดังนั้นนะครับก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ภายในประเทศ ซึ่งกฎหมายแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน นะครับอย่างอินโดนีเซียเนี่ยครับทาง ด้านมิสเตอร์เอริกโทเฮียนะครับ นายกสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียเขาก็มี เยื่อใยเส้นสายนะครับทางด้านการเมืองด้วยเป็นนักธุรกิจชื่อดังแล้วก็เป็นนักการเมืองด้วยทำให้ สามารถนะครับทำให้นักเตะที่เป็นลูกเสี้ยวในรุ่นปู่ย่าตายายเนี่ย สามารถโอนตัวเข้ามานะครับปฏิญาณตนเป็นพลเมืองของ อินโดนีเซียในการแข่งขันตอนนี้นะครับอินโดนีเซียอยู่ในช่วงนะครับแข่งขันทัวร์นาเมนต์ ที่เป็นทัวร์นาเมนต์ major เลยนะครับเขาผ่านเข้าไปในรอบเพลย์ออฟรอบลึกเลยนะครับในการคัดเลือกฟุตบอลโลกปี 2026 ซึ่งเขาจะลงสนามทำการแข่งขันนะครับที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในช่วงเดียวกันนะครับกับที่เราจะเจอไชนีสไทเปคือต้นเดือนหน้านี่แหละครับ เดือนหน้ามันแน่นอนนะ ทางอิรักก็จะลงสนามอยู่ในกลุ่มเดียวกันครับ กับทางอินโดนีเซียเรารอดูนะครับว่า นักเตะอาลีหมายเลข10เนี่ยคิดว่าโดนแบนแน่นอนแล้วล่ะครับคงไม่ได้ลงสนามหรอกอาลีนะครับ มีโอกาสที่จะเจอกับอินโดนีเซียแต่อินโดนีเซียเสียเปรียบนะครับไปแข่งท่ามกลางประเทศอาหรับณดินแดนของซาอุดิอาระเบีย เราก็รอดูครับยังไงผมก็จะเชียร์ทีมจากอาเซียนเรานี่แหละครับอยากให้หลุดไปบอลโลกสักครั้งหนึ่ง นะครับเปิดศักราช เสียดายมากนะครับเสียดายทีมชาติไทยของเราซึ่งตลอดที่ผ่านมาเราเหนือกว่าอินโดอยู่แล้ว และเรายังมีนักเตะมากมายในยุโรปนะครับที่เป็นนักเตะลูกครึ่ง เราไม่ได้ใช้ลูกเสี้ยวหรือโอนตัวเหมือนอินโดเลย แต่นะครับเราไม่ทำกันเองนะครับตรงจุดนี้ผมก็รู้สึกเสียใจจนถึงวันนี้นะแต่อย่างไรก็ตามครับผมคิดว่า ดูวิถีดูความมั่นใจนะครับของ Thailand Way ของเราว่าจะดำเนินการไปในทิศทางไหน และจะประสบความสำเร็จได้จริงหรือไม่ อย่างไรเราก็ตามให้กำลังใจต่อไปสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโอเวอร์เมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโอเวอร์เมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร